สวัสดีค่ะ วิชาการงานอาชีพนะคะ วันนี้เราขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ คืองานช่างนะคะ เรื่องนะคะ หลักการซ่อมแซม และวิธีการซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้นะคะ โดยคุณครูวิภาเหมือนเดิมนะคะ มาดูต่อเลยค่ะ มาดูเป้าหมายการเรียนรู้เลยนะคะ มาตรฐานการเรียนรู้ที่มาตรฐานที่ง 1.1 นะคะ คือเรียนแล้วจะต้องเข้าใจการทำงาน มีความคิดสร้างสรรค์ มีทักษะกระบวนการทำงาน ทักษะการจัดการ ทักษะการแก้ปัญหา ทักษะการทำงานร่วมกัน และทักษะการแสวงหาความรู้ มีคุณธรรม และลักษณะนิสัยในการทำงานมีจิตสำนึกในการใช้พลังงาน ทรัพยากร และสิ่งแวดล้อม เพื่อดำรงชีวิตในครอบครัวนะคะ อันนี้คือเป้าหมายนะคะ ที่นักเรียนเรียนแล้วนักเรียนจะต้อง ประพฤติปฏิบัติได้นะคะ เอามาเรียนกันเลยค่ะ มาดูอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ในบ้านบ้าง อย่างเช่นอะไรบ้างคะ ค้อนใช่ไหมคะ เลื่อย คีม กรรไกรตัดกิ่ง กล่องใส่ของ รองเท้านักเรียน แล้วก็กรอบรูปนะคะ และก็มี อะไรอีกมากมายเลยใช่ไหมคะ ที่เป็นเครื่องมือเครื่องใช้ในบ้านของนักเรียนนะคะ เมื่อใช้งานแล้วไประยะหนึ่งนะคะ หรือใช้งานโดยไม่มีความระมัดระวัง ใช้งานโดยไม่ถูกวิธีเนี่ย อาจเกิดการชำรุดได้เล็กน้อยนะคะ ถ้าหากชำรุดได้เล็กน้อย นักเรียนก็สามารถเป็นไงคะ ซ่อมแซมได้ด้วยตัวเอง โดยใช้หลักการซ่อมแซมและวิธีการที่ถูกต้องนะคะ เอามาดูเลยค่ะ หลักการซ่อมแซมเป็นยังไง หลักการซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้นะคะ มีหลักการอย่างไร ดูเลยค่ะ
หลักการซ่อมแซมอุปกรณ์ เครื่องมือ และเครื่องใช้ การซ่อมแซมอุปกรณ์ เครื่องมือ และเครื่องใช้ต่างๆ มีหลักการสำคัญ ดังนี้ 1. ศึกษาวิธีการซ่อมแซมที่ถูกต้องก่อนลงมือปฏิบัติงาน 2. เมื่อตรวจสอบร่องรอยการชำรุด ต้องรีบซ่อมแซมทันทีเพื่อไม่ให้ชำรุดมากขึ้น จนซ่อมแซมไม่ได้ 3. ซ่อมแซมด้วยวิธีการที่ถูกต้องตามลักษณะการชำรุด โดยเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือที่ใช้ในการซ่อมแซมให้เหมาะสม 4. ปฏิบัติงานด้วยความไม่ประมาทเพื่อป้องกันอุบัติเหตุจากการทำงาน 5. ตรวจสอบสภาพการใช้งานของอุปกรณ์ เครื่องมือ และเครื่องใช้ หลังการซ่อมแซมทุกครั้ง 6. ถ้าอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้ที่ชำรุด มีวิธีการซ่อมที่ซับซ้อนหรือมีอันตราย ควรบอกให้ผู้ใหญ่ในบ้านซ่อมแซมให้ หรือจ้างช่างซ่อมนะครับ
นักเรียนรู้หลักการซ่อมแซมเครื่องมืออุปกรณ์และเครื่องมือเครื่องใช้แล้วนะคะ มาดูต่อวิธีการซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ซ่อมแซมอย่างไรนะคะ มาดูกันเลยค่ะ
ตัวอย่างการซ่อมแซมอุปกรณ์ เครื่องมือและเครื่องใช้ การซ่อมแซมอุปกรณ์และเครื่องมือ ค้อน ลักษณะการชำรุด หัวค้อนหลวม วิธีการซ่อมแซม ตอกลิ่มที่หัวค้อนเข้าไปให้แน่น จึงนำไปใช้งาน เลื่อย ลักษณะการชำรุด น็อตที่ยึดด้ามเลื่อยหลวม วิธีการซ่อมแซม ใช้ประแจหรือไขควงขันให้แน่น แล้วแต่ชนิดของน็อตที่ใช้ยึด จึงนำไปใช้งาน คีม ลักษณะการชำรุด ไม่สามารถง้างออกและใช้งานได้ วิธีการซ่อมแซม หยดน้ำมันกันสนิมและง้างเข้าง้างออก จนคล่องเป็นปกติจึงนำไปใช้งาน กรรไกรตัดกิ่ง ลักษณะการชำรุด น็อตยึดกรรไกรตัดกิ่งหลวม วิธีการซ่อมแซม ใช้ประแจขันให้พอดี แล้วหยดน้ำมันจึงนำไปใช้งาน ความรู้เพิ่มเติม วัสดุและเครื่องมือนอกจากจะชำรุดจากการใช้งานแล้ว สาเหตุที่สำคัญคือการเก็บรักษาที่ไม่ถูกวิธีนั่นเองครับ
มาดูกันต่อเลยนะคะ การซ่อมแซมเครื่องมือเครื่องใช้ โดยวิธีการติดกาวบ้างนะคะทำอย่างไร มาดูกันเลยค่ะ ฝนตกนะคะ
การซ่อมแซมเครื่องใช้ด้วยการติดกาวชนิดต่างๆ สมุด หนังสือ ลักษณะการชำรุด สันปกสมุดหรือหนังสือขาดหรือหลุด วิธีการซ่อมแซม ใช้กาวลาเท็กซ์ กาวใส สกอตเทป หรือเทปกาวติดสันสมุด หนังสือเข้ากับปกให้แน่น กล่องที่ใส่ของเครื่องใช้ที่ทำจากไม้อัด ลักษณะการชำรุด ชิ้นส่วนเครื่องใช้ที่เป็นไม้อัดซึ่งประกบติดกันหลุดออกมา วิธีการซ่อมแซม ใช้กาวลาเท็กซ์ทาที่ไม้อัดที่หลุดออกมา แล้วติดประกบเข้าบริเวณเดิม ถ้าใช้กาวพลังช้างซ่อมแซมให้ประกบชิ้นส่วนให้เรียบร้อย แล้วใช้กาวพลังช้างหยดตรงรอยต่อ ทิ้งให้แห้งจึงใช้งานได้ รองเท้าหนังและกระเป๋าหนัง ลักษณะการชำรุด พื้นรองเท้าหนังเปิดออกจากตัวรองเท้าและชิ้นส่วนกระเป๋าหนังหลุดจากตำแหน่งที่ติดกาวไว้ วิธีการซ่อมแซม ใช้กาวยางติดพื้นรองเท้าเข้ากับตัวรองเท้า และใช้กาวยางติดชิ้นส่วนของกระเป๋าหนังที่หลุดออกเข้าไปใหม่ กรอบรูป แจกัน และกระจกตกแต่งด้วยเปลือกหอยหรือวัสดุธรรมชาติ ลักษณะการชำรุด วัสดุตกแต่งกรอบรูป แจกัน และกระจกหลุดออก วิธีการซ่อมแซม ใช้กาวปืนซิลิโคนติดเข้าไปในเครื่องใช้ดังเดิม และนี่ก็คือหน้าตาของกาวชนิดต่างๆนะครับ กาวลาเท็กซ์ กาวยาง กาวพลังช้าง กาวปืนซิลิโคน ความรู้เพิ่มเติม การใช้กาวติดวัสดุ อุปกรณ์ หรือเครื่องใช้ต่างๆ ต้องมีความระมัดระวัง โดยเฉพาะกาวพลังช้าง เพราะเมื่อติดที่ผิวหนังแล้วจะล้างออกได้ยาก
นักเรียนเรียนเรื่องการซ่อมแซมไปแล้วนะคะ ทั้งหลักการและวิธีการซ่อมแซมมาดูการสรุปหน่อยสิคะ ช่วยครูสรุปหน่อย การซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้เนี่ยเป็นไงคะ การซ่อมแซมเนี่ยเราควรศึกษาวิธีการซ่อมแซมให้ละเอียดนะคะ และเข้าใจเตรียมอุปกรณ์และเครื่องมือให้เหมาะสม และซ่อมแซมอย่างตั้งใจนะคะ มีสมาธิในการทำงานจะได้ไม่เกิดอันตรายขึ้นได้นะคะ เมื่อซ่อมแซมเสร็จแล้ว ควรเก็บอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ซ่อมแซมนะคะ ให้เรียบร้อยทุกครั้งนะคะ เด็กๆเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ เมื่อเข้าใจแล้วมาดูเลยค่ะ เปิดหนังสือไปดูใบงาน วิชาการงานอาชีพนะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ วันที่ 4 พฤศจิกายนนะคะ เปิดไปตรงวันที่ 4 พฤศจิกายนนะคะ จะมีใบงานอยู่1ใบเห็นไหมคะ ให้นักเรียนวิเคราะห์วิธีการซ่อมแซมสิ่งต่างๆนะคะ ทำมาส่งครูนะคะ สู้ๆนะคะ วันนี้นะคะ ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ